ปิ๊ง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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆรุ่นลูกรุ่นหลานทั่วโลกสวัสดีนะคะ ป้าเมียนเป็นหมอนวดรุ่นสวอยู่ประเทศเยอรมนีค่ะป้าเมียนก็ได้เปิดร้านนวดมา3 ปี แล้วค่ะอยู่ในบ้านเล็กๆนะคะ แล้วก็ตอนนั้น นะชั่วโมง35 ยูโรค่ะ แล้วก็ได้ไปเห็นครูใน YouTube แล้วป้าก็เลยติดต่อไปเรียนกับครูมานะคะ พี่น้องแล้วก็ โอ้ยได้นวดแสบนะพอได้นวดแสบแล้วลูกค้าก็ซื้อขุดชัยพี่น้องเอ้ยนวดบ่หวาดบ่ไหวซื้อขุดชาหลายหลายแล้วก็เฮาก็เหนื่อยนวดบ่หวาดบ่ไหวแล้วก็ว่าโอ้ยอยู่บ่ได้แล้วเหนื่อยหลายเฮาก็แก่แล้วเนาะก็เลยว่าเฮ็ดจังไดสิคือราคาใดนี่มันคือปัญหาของป้าเนาะเฮ็ดจังได เนาะขึ้นว่าเนาะก็เลย โอ้ยได้ติดต่อ ไปเรียนโคชชิ่งกับคุณครูที่ทำบวยผุ่นเนาะ พอได้ไปมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยมาขึ้นราคาใด จาก35มาถึง <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็เนาะจาก35มาถึง55เนาะพี่น้องว่านะเพราะครูเป็นสอนเฮาการปิดการขายพี่น้องเด้อนี่แหละมันสำคัญที่สุดเลยนะถ้าเฮาเฮ็ดดีจังไดถ้าเฮาปิดการขายบ่ได้ เนาะพี่น้องนะเราขึ้นราคาบ่ได้นี่มัน บ่ดีนะ <laughs> มันบ่ดีนะสำหรับป้าเนาะนี่แหละถึงกับป้านี่อยากมาแบ่งปันความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองกับป้าเนาะพี่ๆน้องๆถ้าลุงลุงนานใด เนาะที่ยังขึ้นราคาบ่ได้ นี่แหละว่านะ นี่แหละเนาะหรือป้ามันไอ้นั่นมาแล้วนะมันก็ราคาได้แล้วนะมีความสุขแล้วเนาะเฮ็ดงานน้อยได้เงินหลายมันก็อยากมาแบ่งปันหมู่เจ้า บ่อยากให้หมู่เจ้าเดินทางอ้อมบ่แม่นอิหยังดอกความสุขความสำเร็จ กับสว เนาะเปิดอยู่ในบ้านบ่สาก็เดี๋ยวก็ปลดเกษียณแล้วนี่แหละอย่างหมู่เจ้ายังอายุน้อยอยู่อย่างหมู่เจ้าเดินทางบ่แม่นบ่เดินทางอ้อมเนาะแล้วมันก็ยิ่งบูมเลยนะเยอะหมู่เจ้ายังเป็นเด็กเป็นเล็กเป็น ไอ้นั้นอยู่เนาะยังอ่อนยังเยาว์อยู่นั่นแหละพี่น้องว่านะ ไม่ได้บอกเปรียบว่าผู้ใดเด้อเปรียบของกับปายเมียนนั่นแหละเด้อนี่แหละนะนี่แหละก็ได้แก่คุณครูรถนั่นแหละพี่น้องแล้วเป็นสอนเราเป็นบ่ได้ทอดทิมเฮาเนาะเป็นมาคอยส่องคอยดูแลคอยว่าเฮ็ดจังใดจังใดเว้ยเนาะมันจนป่านนี้น่ะเพิ่นยังบ่ได้ทอดทิ้งเฮาเลยนะเพิ่นยังคอยส่องคอยดูแลเฮา ยังไอ้นั่นอยู่เด้อพี่น้องนี่เยี่ยมมาเมียนเนี่ยดีใจขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ที่เฮาได้มาเจอครูบาอาจารย์ดีนะนี่แหละเจอครูบาอาจารย์ดีเฮาก็พบความสำเร็จกับเพิ่น เนาะก็เพิ่นก็พบความสำเร็จ นำเนาะนี่แหละพี่น้องเด้อนะฝากเอาไว้เด้อขอบคุณนะคุณครูค่ะตังเกอตังเกอเจ้าตั้งกระเชิญเพื่ออาเล็ดนะขอบคุณนะที่ได้มาเจอคุณครูถ้าไม่เจอครูก็ โอ้ยบ่มีมือหนีดอกบูอย่าเห็นจังไดสิขึ้นราคาใด <laughs> ตอนนี้มันยิ้มแปะแปะมีความสุขเด้อป้าเหมียนก็ฝากเอาไว้เด้อขอบคุณนะคะตังเกอตังเกอ แกตังเกอเชิญ ตังเกอ